เซียนหรั่ง เดอะมูฟวี่ นะฮะส่งตัวอย่างมาแล้วนะครับผม ภาพยนตร์ในจักรวาลไทบ้านนะฮะอ่า
มันโสภา
หมอเสียใจด้วยนะครับ คนไข้กำลังสิตาบอดครับ
รถต่ำซื่อๆมันสิตาบอดหรือเปล่าครับหมอ
บอครับ เราดื่มสุราขาวหลายโพด
หัวหาพอมึงบอก
ไม่คิดอยากแทนหมูกูเทนน้ำบาดนี่ขนาดท่านได้บอดนะเนี่ยทัวสิบอดว่าไปหาแขนคออยู่ทางไหนบ่จ๊ะ
มันมาสิยางหาเสือกฟองไว้
เขาต้องหาทางซอยหมูเด้ คือจังอายนี่ใส่จินตนาการเลย อยากซอยมันนะอายปลูกต้นมุงให้หลายเลยเด้
แล้วมะละกอช่วย
ได้เห็นมุง
เห็นยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ จากผู้สร้างรักหนูไหม
บอด มึงต้องฝึกเป็นคนตาบอด
เพื่ออย่างก็กูไม่ได้อยากเป็นคนตาบอดไง
เอ้า
จ้าเวลาที่มึงตาบอดก็ไม่อีหลีมึงสิรับสภาพมึงได้ไงรับตาท้ายเหนียวกูเด้อ
อืม
เริ่ม
สองสามห้า
โอ้ เก่งโหบอดแม่ง ให้กูถามนี่เหรอจ้าถ้าสมมติมึงกำลังสิตาบอดอีหลีนี่มึงอยากแนมอย่างเป็นภาพสุดท้ายวะ
สัวกูอยากไปทะเล กูอยากไปทะเล
มึงก็บอกไปหลายเนาะบอด
บอดพองบ่กูท่านนี่ตาบอดอยู่
คนนี้ยินว่าไปทะเลมาใส่เงินหลายอยู่เด้
ข่อยพ่อมีทาง
กูมีแผนกูมีแผน
เฮ้ย
กูพามึงมาเอาเงินเลยนี่ มึงสิหากินเพราะสำนีอยู่บ่อ้าว ซ้ำสิไปทะเลสิมันยากตายพอตายแม่มันแถวนี้แม่สุด
ความฝันจิตตะโหลยมึงจะเป็นต้องไปไกลปานนั้นติจ้า
แช่รับมึงหุบแขวเลี้ยงๆของมึงไว้เดี๋ยวนี้
คันสูเป็นคือมันนะ สูสิหูสึกจังใด
ถ้ามึงตาบอดก่อนหอทะเลอะ ทะเลจำเป็นสำหรับมึงบ่วะ
ขั้นกูตาบอดอีเลีย สูสัญญากูเลยบ่ ว่าสูสิบ่ถิ่มกู
เฮ้อ
นอกจากแม่กู ก็มีแต่สูเท่านั้นเลย
ตอนแหล่งเพื่อนรักนะฮะยี่สิบเมษายนนี้นะครับผม
ว่าวไปแล้วก็เป็นตาเหลียตนมันอยู่ด้วยสูเหล้าก็กินบ่ได้เดี๋ยวตาบอดบ่กินเหล้าก็สิตายย้อนมือสั่น
มันก็มีรสชาติความเป็นไทยบ้านอยู่เหมือนกันนะเอออะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องไปลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็เซียนหรั่งสำหรับผมก็อาจจะรู้สึกแบบผูกพันน้อยกว่าตัวละครอื่นในไทยบ้านเนาะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าความสนใจของตัวหนังมันเองเนี่ยจะสามารถดึงคนให้เข้าไปดูหนังได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับผมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ได้ข่าวว่าไทยบ้านกำลังมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะชื่อว่าสัปเหร่อเป็นหนังผีเป็นผีที่ในจักรวาลไทยบ้านอันนี้น่าสนใจมากแน่นอนเดี๋ยวรอดูนะฮะแล้วก็เซียนหรั่งถ้าเข้าแล้วก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวกันในช่องผมอีกทีหนึ่งครับ